สวัสดีครับ วันนี้ สิมาเก็บ หมากเกาลัดกันนะครับนี่ จะเก็บแล้วนะครับ นี่นะครับลูกมัน มันดำๆนะครับ ด้วยครัวครับผม ที่เขาขายแพงแท้นี่ นี่ นี่ครับ นี่หล่นก็เต็มอยู่นี่ นี่ หมากมันหล่น กินได้เลยครับเด้อนี่ เรากินเม็ดมันเนาะ ไม่ต้องไปทำ ไปคั่วครับผม เอาไปคั่ว นี่ครับนี่ นี่ครับ ลูกหนึ่งสองเม็ด อันนี้ยังไม่แก่เลยนี่ครับนี่ ลูกอ่อนๆเลยนี่ เป็นพวงเลยครับนี่ เห็นว่าพี่น้อง โอ้อยู่สูงครับผู้ผู้ นู่นข้างบนนู่น นี่โอ้กิน หมดแล้วนี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ โอ้หมดแท้ เห็นไหมครับ อากาศครึมๆนะครับวันนี้ ครึมดี นะครับ ข้างบนก็มีเด้อบน ข้างบนอีกเพียบเลยพี่น้อง ขึ้นบ่ได้ มาคนเดียวก็เลยถ่ายได้แค่นี้เด้อนี่ ลูกงามๆทั้งนั้นเลย ลูกงามๆ มันหล่น โอ้ดุนเงาะพี่น้อง ยังเหลืออีก ลูกเงาะยังเหลือ โอ้ สองสามลูก ต้นเงาะ โอเคครับ